<laughs> มันยังไม่ออกครับแต่มันใกล้แล้วฮะโอ้โหลุ้นตื่นเต้นน่าดูแล้วครับผมโอ้ โอ้ย มาแล้วครับลูกปืนที่เราอ่านออกเมื่อกี้ฮะ สุดแล้วครับผม เอาละสวมเข้าไปตรงๆนะฮะ แล้วก็ประกอบแหวนนะครับ แล้วก็น็อตเบอร์สามสิบนะฮะจากนั้นขันให้แน่นนะครับต่อหนึ่งวินาทีเมตร ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องบิ๊กชรรถบ้านเอาไว้ด้วยนะและจะมีทริคแบบนี้มาฝากอีกนะครับผมสวัสดีสมาชิกช่องบิ๊กชรรถบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้บิ๊กชรจะมา สาธิตวิธีการ ถอด ลูกปืนล้อหน้า ของ Toyota Avanza ซึ่งตัวนี้จะต้องถอดออกมายกดุมทั้งคอม้านะครับ ตอนนี้เราถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้จะมีฝาครอบตรงนี้อยู่นะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีอ่ามาดูก่อนเมื่อเราถอดฝาครอบออกไปเรียบร้อยแล้วก็จะมี กิ๊บล็อกอยู่นะครับ ถอดกิ๊บล็อกออกนะฮะก็จะเป็นบล็อกเบอร์เบอร์อะไรครับ
สามสิบ
บล็อกเบอร์สามสิบนะครับสำหรับใครที่มีปืน ลมนะครับหรือบล็อกลมนะฮะก็จะทุ่นแรงไปได้นะครับ ให้ทำการ เอากระดาษรองด้านล่างนะครับเพื่อป้องกันความเสียหาย นี่คือบล็อกลมที่เราใช้นะฮะเป็นบล็อกลมจากอิตาลี แรงลมยิง สามพัน รอบต่อวินาที ขออนุญาตนะครับ เรียบร้อยครับ แรงเหล็กหรือจะสู้แรงลมจากบล็อกลมจากอิตาลี นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ลูกปืนล้อออกมาเรียบร้อยแล้ว ออกมาทั้งเบ้าแบบนี้ ให้ทำการเก็บชิ้นส่วน ทุกอย่างนะครับ เอาไว้ นะฮะเพราะว่าเราจะต้องประกอบกลับเหมือนเดิมนะฮะ ยกเว้นเจ้าลูกปืนที่ทรยศตัวนี้ เราจะไม่เอามันกลับนะครับ ก็ให้ทำการขูดดินขูดสนิมออกก่อนนะฮะ หลังจากนั้นหนีบ ปิ้นล็อกนะครับ ก็จะได้ดังภาพนะครับนี่ นะครับต้องทำโดยช่างผู้ ชำนาญงานนะฮะ
แล้วก็จะอัดลงไป
เราทำการอัดลงไป ตีได้ไหมครับ
ตีไม่ได้ตีไม่ออก
ตีไม่ออกตรงนี้ต้องใช้อัดออกและอัดเข้าเท่านั้นนะครับตรงนี้เป็นทริคนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องมือนะครับแท่นอัดนะครับให้เอาไปร้านอัดได้เลยนะฮะอัดออกเนี่ยร้อยห้าสิบอัดเข้าก็อีกร้อยห้าสิบนะครับก็ตกแล้วสามร้อยโดยประมาณนะครับแล้วแต่ร้านนะฮะแต่ถ้าเป็นร้านพวกกันก็เบียร์สามขวดจบนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปอัดกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมา ให้ดูตอนใส่กันแต่ว่าแนะนำการถอดแบบนี้ครับไม่ยากนะครับสามารถ ประหยัดเงินไปได้นะครับถ้าเราไปร้านเนี่ย ต่อข้างหนึ่งครับต้องมี สองพัน ผมบอกเลยหรืออาจจะพันปลายๆนะครับ เพราะว่าค่าของเนี่ยมันตกประมาณเกือบพันนะครับ นะแต่ว่าเราก็ทุนแรงไปได้นะครับนะฮะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปอัดออกก่อนครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะอัดกันนะครับสำหรับใครที่ไม่มีแท่นอัดนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ นะครับไปร้านนะครับจบกว่า ตอนนี้แท่นอัด ได้อัดกระแทกโดนลูกปืนเต็มๆแล้ว ลองไม่ออกกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนนี้ ลูกปืนได้ถอยหลังบังลูกปิ้น ทำการอัดรอบสอง ให้หา แหวนรองด้านล่างและลูกบล็อก ค้ำยันด้านในเพื่อให้มันแทงลูกปืนออกมานะครับตอนนี้ แรงอัดอยู่ที่สองร้อยตัน ต่อหนึ่งนิวตันเมตร ขั้นตอนสุดท้ายสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเพราะว่ามันจะหลุดออกมาแล้วนะฮะทำให้ไม่มีจุดรับน้ำหนักเยอะแล้วก็จานจะไม่คดนะครับแล้วก็ต่อยาแบบนี้นะฮะเพื่อทุ่นแรงนะครับเริ่มกันเลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเต็มตัวฮะ <laughs> มันยังไม่ออกครับแต่มันใกล้แล้วฮะโอ้ยลุ้นตื่นเต้นน่าดูนะครับโอ้ เรียบร้อยครับผม หลกตกลงมาแล้วครับเมื่อกี้นะฮะอัดปุ๊บลอยมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย มาแล้วครับลูกปืนที่เราอัดออกเมื่อกี้ฮะโอ้โห ก็จะออกมาได้หน้าตาแบบนี้นะครับเมื่อเราหมุนดูแล้วนะฮะมันจะคืดคาดคืดคาดเลยนะครับนั่นก็แสดงว่ามันมีเสียงนะฮะแล้วก็ทำให้เรา ประเมินผิดได้นะบางทีอาจจะไปมองที่ยางก็ได้นะฮะทำให้เราเสียเงินหลายรอบนะครับเพราะฉะนั้น ขึ้นล้อแล้วหมุนเช็คให้ดีก่อนนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปหาซื้อของกันแล้วเรามาอัดกันขั้นตอนการอัดนะครับมันง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อน ได้ของใหม่มาแล้ววางไปแบบนี้ ใช้แท่นอัดนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้บล็อกนะครับวางให้มันพอดีขอบนะครับอัดลงไปแล้วก็ ปิ้นล็อกล็อกวางลงไปจบเรียบร้อยครับเสร็จใส่ได้เลยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ถ้าจะมี Avanza นะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับราคานะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เร็วๆนี้ครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับช่องบิ๊กชรรถบ้านเท่านั้นนะฮะสำหรับวันนี้นะครับบิ๊กชรรถบ้านก็เอาทริคมาฝากนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะเดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา จบภารกิจนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คือเราจะมาอัดให้เสร็จเรียบร้อยกันเลยนะครับโอเคครับไปซื้อของกัน ได้มาแล้วครับผมตับละเจ็ดร้อยบาทครับผมไปครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะอัดเข้ากันแล้วนะฮะมาดูกันเลยครับ หลายคนคงสงสัยนะครับทำไมเราถึงใช้ลูกปืนตับเก่าเป็นตัวดันนะครับเพราะว่า เราไม่มีลูกบล็อกที่พอดีนะครับเราก็เลยใช้ดันไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาตีมันออก นะครับ แต่ถ้าใครมีลูกบล็อกที่พอดีแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นมันจะดันซีล ครับให้แบบ พรึดเข้าไปด้วยนะฮะ ต่อเนื่องนะครับ สุดแล้วครับผม เรียบร้อยครับหลุดไปแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับตีออกไปซ้ายขวาง่ายๆครับหลุดกระจุยเลยนะครับต่อมานะครับเราจะมาใส่กิ๊บล็อกนะครับก็ทำเหมือนที่เราถอดออกนั่นแหละครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกลับเข้า กับ ต่อมานะครับเราจะมาประกอบเข้านะครับ เอาละสวมเข้าไปตรงๆนะฮะ แล้วก็ประกอบแหวนนะครับ แล้วก็น็อตเบอร์สามสิบนะฮะจากนั้นขันให้แน่นนะครับ เรา จะยิงด้วยบล็อกลมนะครับ ใช้เบอร์สี่นะครับ กำลังแรง ยี่สิบนิวตันต่อหนึ่งวินาทีเมตร เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเราจะใส่ปิ้นล็อก กันคลายอีกหนึ่งครั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ฝา กันน้ำ เอาละครับเรียบร้อยครับสุดยอดครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณช่างใหญ่เรานะครับ ก็คือช่างสุขนะฮะ นี่ ครับสนใจทำรถยนต์นะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ โอเคครับผมสำหรับนี้บิ๊กชอนรถบ้านนะครับก็คงต้องลาไปเลยนะฮะกับลูกปืน Avanza ตัวนี้ครับของใหม่นะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับถ้าใครมีอุปกรณ์ครบนะครับแล้วก็มีร้านครบเนี่ยก็สามารถประหยัดเงินไปได้หลักร้อยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าเอ่อเป็นการเอ่อขัดเกลานะครับวิชาที่มีติดตัวอยู่แล้วบ้างหรือใครที่คันไม้คันมือครับอยากจะลองก็ทำตามคลิปนี้ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับผมเอาละครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องบิ๊กชอรถบ้านเอาไว้ด้วยนะและจะมีทริคแบบนี้มาฝากอีกนะครับผมสวัสดีครับ